สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับพูดครั้งนี้ก็จะไม่อยากจะพูดละนะครับในเรื่องของ ขลุ่ยสามท่อนลวงโลกนะครับว่าไอ้ขลุ่ยสามท่อนลวงโลกเนี่ยมันประดิษฐ์วาทกรรมกันมาอย่างไรนะครับ สร้าง องค์ความรู้ผิดๆกันอย่างไรซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้คนสร้างเนี่ยมันรู้ว่าไม่ใช่หรือว่ารู้ว่าไม่ใช่นะครับ ถ้ารู้ว่าไม่ใช่โอเคก็ไปหาความรู้แต่ถ้ารู้ว่ามันมันผิดก็ยังหลอกคนก็ถือว่าเป็นคนที่แย่มากนะครับหลอกลวงเอาเปรียบสังคม ฉะนั้นวันนี้ผมเลยตั้งชื่อคลิปว่าอวสานขลุ่ยสามท่อนลวงโลก วันนี้จะขอพูดยาวนิดนึงนะครับจะอธิบายเป็นขั้นตอนให้ทุกคนได้ทราบ นะครับว่าความลวงโลกหรือความไม่รู้ของไอ้ไอ้พวกกลุ่มขลุ่ยพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เอาขลุ่ยจากของเขามานะครับขลุ่ยที่ถือว่าแพงนะครับเหล่านี้ก็ไม่รู้จะ สามหมื่น หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ทราบก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับ เริ่มแรกก็เริ่มจากการสร้างวาทกรรมไม้นี้เสียงดีไม้นู้นสวยไม้นี้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับนี่ก็คือการสร้างวาทกรรมแรกแล้วนะครับว่าขลุ่ยไม้นั้นเสียงดีอันที่สองก็คือการไป vacuum นะครับ vacuum ดีไม่ดีมันก็จะปากแตกปากเจินกันไปหมดนะครับเพราะว่าการที่คุณไป vacuum เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการ vacuum เนี่ยไม้คุณจะต้องแห้งสนิทก่อน นะครับถ้าไม่แห้งสนิทก็คือเหมือนกับคุณเอาเอาสี นะครับไปทากำแพงบ้านที่ฝนเพิ่งตกนะครับต่อไปมันก็จะบวมก็จะระเบิดซึ่งมีหลายหลายคนหลายลูกค้านะครับเขาก็ส่งมาให้ดูว่า ไอ้ขลุ่ย vacuum เนี่ยระเบิดหมดนะครับฉะนั้นชุดความรู้นี่ก็ผิดอีกนะครับแล้วก็อย่าไปหลอกลวงว่าเป็นคนสร้างเครื่อง vacuum นะครับ vacuum มีขายทั่ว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 ไปนะครับใน Lazada ก็มีนะครับช่างองค์ช่างแอร์ก็มีทั้งนั้นนะครับ vacuum ก็จะมีสองแบบนะครับแบบสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์คือแบบไล่ความชื้นก็มีกับไม่ไล่ความชื้นฉะนั้นคุณก็พยายามนะครับผมไม่อยากพูดเรื่อง vacuum แล้วเพราะยิ่งพูดคุณยิ่งมีแผลกันเยอะเพราะคุณเนี่ยมันลวงโลกนะครับนี่ผมจะกลับมาที่ขลุ่ยสามท่อนนะครับตาม topic ที่ผมตั้งเอาไว้ขลุ่ยสามท่อนเนี่ยผมพูดอยู่เสมอว่า ถ้าคุณ set up ตรงแล้วเนี่ยนะครับคุณอย่าไปยืดนะครับ คุณอย่าไปยืดหรือคุณอย่าไปหดโอเคคุณออกคุณจะอาจจะตั้งไว้สักแค่นี้นะครับเผื่อสูงเผื่อต่ำแต่ขลุ่ยสามท่อนลักษณะของเขาเนี่ยคุณต้องแยกให้ออกนะครับคุณต้องรู้เรื่องของ lambda นะครับ lambda หรือ frequency นะครับคุณต้องแยกให้ออกนะครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่ามันควรจะปรับส่วนไหนถ้าคุณปรับแบบนี้คือ lambda มันเปลี่ยนก็คือความยาวคลื่น นะครับ ในขณะที่ไอ้ตรงนี้มันไม่ดีมันมีอะไรเปลี่ยนเลย เอาผมคิดแค่นี้พออ่ะสามรูเนี้ย คุณจะชักยังไงก็ช่าง เห็นไหมสามรูนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่รูนี้มันมีผลแค่ไหนมีผลแค่รูนี้แค่เดียวนะครับซึ่งจะมีผลสัมพันธ์กับปากนกแก้วเห็นไหมครับ ถ้าคุณยืดมามันก็จะต่ำกว่าปากนกแก้วเห็นไหมฮะแต่รูอื่นมันก็ต่ำแต่รูอื่นข้างเคียงที่มันมีความสัมพันธ์ ไม่มีผลฉะนั้นตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนที่มันผิดนะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนที่แบบว่า เอาตัวรอดไปแค่สองตัวนะครับแล้วตัวที่คุณจะหลอกกันก็คือคุณก็ชอบดึงไปดึงข้างล่างไปแล้วก็หลอกด้วยการ test โด test เรนะครับแล้ว test โด test เรผมบอกตรงๆแล้วว่าดึงจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ตรงครับ คุณอย่ามาใช้การวิธีการประคองลมช่วยอย่าหลอกคนนี่คือความลวงโลกอีกอันหนึ่งนะครับที่คุณใช้กันฉะนั้นขลุ่ยสามท่อนเนี่ยจะเห็นง่ายๆว่า เขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะหลอกคนว่าเปลี่ยนคีย์ได้คุ้มค่าอย่างนู้นอย่างนี้พอตอนหลังเจอผมแฉว่ามันเปลี่ยนคีย์ไม่ได้เพราะพวกคุณลวงโลกนะครับซึ่งผมก็นำเรื่องไปไป ไปร้องทุกข์ไว้นะครับคุณก็มาแฉอีกว่าเปลี่ยนอุณหภูมิถ้าคุณปรับตามอุณหภูมิเนี่ยนะฮะแล้วคุณไม่ใช้วิธีการหดเข้าหดออกเนี่ยผมก็จะไม่ว่าเลยแต่คุณก็ยังใช้วิธีการเดิมนะครับมันก็ยังผิดเหมือนเดิมนะครับ ก็มีไอ้ไอ้สนอลิเกอะไรสักอย่างนึงก็มาทำเป็นขลุ่ยปรับอุณหภูมิอีกหลอกคนอีกนะครับเป็นขลุ่ยโทนเย็นโทนร้อน ถ้าอุณหภูมิไม่เกินยี่สิบเก้าต้องใช้ขลุ่ยเหล่านี้อุณหภูมิเกินสามสิบใช้เหล่านี้ก็ลวงโลกอีกครับผมถามนิดนึงว่าถ้าเกิดผมเป่าอยู่ในห้องนอนเนี่ย นะครับอุณหภูมิยี่สิบเก้าผมเป่าอยู่ผมเดินออกไปห้องนอนอุณหภูมิสามสิบผมต้องเปลี่ยนขลุ่ยเลยเหรอ อันนี้คือความลวงโลกของกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมันไม่มีหรอกครับนะครับไอ้ขลุ่ยนี่อุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นผมบอกไปแล้วผมเกริ่นไปแล้ว แต่ผมยังไม่บอกว่าผมทำอย่างไรขลุ่ยผมขลุ่ยท่อนเดียวเนี่ยปรับตามอุณหภูมิได้หมด นะครับไม่ต้องยืดไม่ต้องหด ฉะนั้นคุณรอดูก็แล้วกันนะครับ กลับมาที่ขลุ่ยสามท่อนต่อนะครับวันนี้อาจจะยาวนิดนึงอันที่สองต่อมานะครับเรื่องปากนกแก้วบนนี่ก็เป็นวาทกรรมลวงโลกอีกสร้างคุณค่ามันจริงๆปากนกแก้วบนล่างเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ก็มีไอ้ไอ้สนอไอ้ไอ้หม่องก็มาหลอกลวงคนอีกว่าปากนกแก้วบนดีกว่าปากนกแก้วล่างสามารถโต้ลมได้ผมก็ทำคลิปให้ดูให้เห็นชัดๆว่าถ้าโต้ใกล้พัดลมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยังไงมันก็สู้ข้างล่างไม่ได้อ่าก็ยังมีพวกเหล่าสมุนก็บอกว่ามีใครเขาเป่าขลุ่ยแบบนี้บ้างผมต้องการทดสอบให้ดูว่าถ้าโต้กันจริงๆแล้วขลุ่ยปากนกแก้วบนมันเป่าไม่ได้ นะครับคุณมีสติกันดูกันสักนิดนึงนะครับคุณอย่ามาลวงโลกแล้วก็บอกว่าน้ำลายไม่มาขังคุณรู้ไหมมันขังตั้งแต่ข้างล่างแล้วครับ มันขังตั้งแต่ข้างล่างแล้ว คุณก็หลอกคนบอกว่ามันอยู่ข้างบนน้ำน้ำลายไม่ขัง นี่ก็คือการหลอกลวงอีกนะครับ ทำไมเขาต้องสร้างวาทกรรมเยอะแยะต้องการขายในราคาแพง นะครับจากไม้นอกไม้เสียงดีวาทกรรมแวคคัมจากขลุ่ยที่ธรรมดาควรจะสักสองสามพันก็โอเคแล้วเขาล่อไปสองสามหมื่นนะครับถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคมากๆวันนี้ผมจะ พูดขลุ่ยสามท่อนให้ดูแต่ละเรื่องเลยนะครับว่ามันผิดหลักการอย่างไรนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าขลุ่ยเนี่ยยืดไม่ได้ เพราะยืดได้คุณจะเห็นว่ารูนี้เคลื่อนเห็นไหมฮะ รูนี้เคลื่อนแต่รูนี้ไม่เคลื่อนเมื่อไม่เคลื่อนมันก็คือใช้ไม่ได้ ถามว่าต่ำไหมต่ำครับ แต่ต่ำแบบใช้ไม่ได้ฉะนั้นอย่าเฉยเฉยว่าต่ำนั่นคือการลวงโลกแล้วตอนนี้ก็จะมีอีกอีกเจ้าหนึ่งไอ้ขลุ่ยเพอร์ฟง perfect นะครับก็มาหลอกคนอีกนะครับความรู้ไม่มีไปศึกษาให้ดีก่อนคนเขาดูแล้วเขาเห็นแล้วเขาก็บอกเออมันก็ยังทุเรศทุลังนะครับอยากจะเป็นหนึ่งกัน นี่ผมให้ความรู้ในฐานะนักวิชาการนักประดิษฐ์นักคิดนะครับผมศึกษาดนตรีมาเยอะพอสมควรนะครับทั้งประสบการณ์และวิชาการฉะนั้นพยายามอย่าไปดูถูกใครเขานะครับอย่าคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของคุณก็ยังน้อยเกินไป นะครับศึกษาให้ดีกลับมาตรงนี้ อันนี้คือขลุ่ยคีย์คีย์ C อ่ะผมยกตัวอย่างนะฮะ ของคุณก็จะมักจะบอกว่าอย่าไปสนิทมากนะครับการร้อนอ่ะผมก็ทำตามนี้อ่ะผมก็จับคีย์ C ของคุณนะครับ ผมก็จะเทียบกับอ่ะคีย์ C อันนี้คีย์ C ของผม ขลุ่ยธรรมดานะครับราคาห่างกันสิบเท่า นะครับ เห็นไหมอันนี้คือ C เหมือนกันอันนี้เรามามองว่า dimension ของมันเนี่ยเห็นไหมก็ถือว่าใกล้เคียง นะครับแต่การเจาะรูจะคนละอย่าง นะครับจะเห็นว่า ลักษณะของเขาเรียกว่าสูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้ที่ผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ดูคืออะไรขลุ่ยคีย์ C นะครับ อันนี้การสร้างขลุ่ยของพวกคุณเนี่ยที่ผมก็จะพูดอยู่เสมอว่าขลุ่ยของคุณคือขลุ่ยหน้าเดียว ไปหลอกคนโอ้โหลูก ปลายท่อนี้นะต้องเป็นตัวซอนของคีย์มันเสมอ ถ้าคุณมีความรู้ชุดแค่นี้ผมถือว่า น้อยมากนะครับคุณจะไปทำขลุ่ยขายแล้วก็อย่ามาอวดอ้างเป็นครูผู้เชี่ยวชาญ นะครับผมจะทำอะไรให้คุณดูนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะแยะ นะครับขลุ่ยมันไม่จำเป็นต้องยาวอย่างนี้หรอกครับจะสั้นจุ๊จูยังไงก็ได้นะครับ เนี่ย นี่คุณคีย์ C ใช่ไหมอันนี้คีย์ B คีย์ B ปกติแล้วมันจะต้องยาวกว่าใช่ไหมครับเพราะมันต่ำกว่าคีย์ B ผมสั้นจุ๊จูเลย นั่นคือชุดความรู้ของพวกคุณใช้ไม่ได้นะครับฉะนั้นขลุ่ยเนี่ยอย่างคนที่ศึกษาจริงๆเขาจะรู้ว่า เขาเรียกว่า node หรือ antinode นะครับ มันจะอยู่ตรงไหนมันจะเคลื่อนไปตรงไหน นะครับถ้าคุณไม่ศึกษาเรื่องนี้คุณก็จะมีความรู้ชุดความรู้อยู่อย่างเดียวนะครับเจาะแบบนี้ซึ่งไอ้ขลุ่ยแบบพวกนี้มีกันเยอะนะครับเนี่ยไอ้เจ้าสำนักเดียวกันเนี่ย นะครับผม test หลายครั้งแล้วไอ้ขลุ่ยสูตรเนี้ยเพี้ยนระเบิดเถิดเทิง เพราะนี่เขามีชุดความรู้อยู่หน้าเดียวนะครับเขาไม่มีความรู้แบบแตกฉานนะครับอันนี้ผมก็โอเคทำให้ดูแล้วนะครับว่าขลุ่ยเนี่ยในขณะที่คุณทำขลุ่ยคุณเจาะเนี่ยคุณบอกว่าความผิดพลาดเนี่ยห้ามผิดพลาดเลยเท่านู้นเท่านี้ห้ามไมโครไมคอนแต่ในขณะเดียวกันคุณมายืดเนี่ยคุณยืดไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย คุณละอายใจกับคำพูดคุณกันบ้างไหมเนี่ย ที่การยืดขนาดนี้แสดงว่ารูมันผิดพลาดไปเยอะแยะแล้วคุณไม่เห็นคุณพูดเลยแต่เวลาเจาะรูนะโอ้โหเรามีจะต้องเป๊ะความผิดพลาดจะต้องเท่านู้นเท่านี้ไม่มีนี่คือการลวงโลกอีกอย่างหนึ่งนะครับลองดูนะครับกลุ่มนี้เขาจะลวงโลกยังไง อันนี้ผมก็กลับมาดูว่า ใหม่ๆผมออกมาผมบอกว่าปรับคีย์ได้โดยใช้ขลุ่ยท่อนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องขลุ่ยสามท่อนโอ้โหบรรดาสมุนก็เต้นผางเต้นผางเพราะไม่มีใครเชื่อว่าผมทำอะไรได้มากกว่านั้น นะครับไม่มีใครเชื่อว่าผมทำอะไรได้มากกว่านั้นนี่ผมขอยกตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะครับเอาง่ายๆทีละอย่าง อันนี้ถ้าโดยปกติวิสัยแล้วเนี่ย ขลุ่ยเราเนี้ยมันเป็นคีย์ C อ่ะสมมุติคุณทำกันยืดเป็นคีย์ B ก็แล้วกัน ผมก็จะมาเทียบกับคีย์ B ปกติผมก่อน อันนี้คือขลุ่ยคีย์ B ผม นะครับอันนี้ของคุณก็ต้องเป็นคีย์ C ก็ต้องสูงกว่าถูกต้องไหมครับ เห็นไหมอันนี้ C กับ B อันนี้ผมจะยืดแค่ครึ่งเสียงนะครับอย่างที่คุณหลอกลวงกันมา ครึ่งเสียงนะครับจาก C ไป B แล้วก็สร้างวาทกรรมว่าต้องยืดให้เท่ากันนะครับถ้ายืดไม่เท่ากันใช้ไม่เป็นนะครับนั่นคือพวกสมุนโง่ทั้งนั้นนะครับ อ่ะผมดูนี่ผมยืดไปขนาดนี้เลยนะว่าเสียงจะตรงไหมดูสามนิ้วนะครับ เห็นไหมตรงแล้วแต่คุณดูว่าลักษณะที่กายภาพของมันเนี่ยมันผิดกันยังไงมันผิดกันไปเยอะแล้วฮะ ฉะนั้นถามว่าตรงนี้เวลาคุณยืดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วคุณก็หลอกเช็คคู่ควงนะครับโดยการใช้ดันลมช่วย คือยังไงมันก็ไม่ตรง นะครับ ทำเก๋ๆไก๋ๆเถอะเถอะเลยเถอะไปอันนี้คือเวลาคุณ test เนี่ยคุณต้อง test ตัวอื่นด้วยนะครับไม่ใช่คุณมา test แค่ตัวนี้นะครับนี่ผมไม่อยากเป่าเพลงที่เช็ค inno นี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับซึ่งขลุ่ยสามท่อนนี้ผมเช็คหลายครั้งแล้วไม่อยากซ้ำเติมนะครับอันนี้คือลักษณะของขลุ่ยสามท่อนที่คุณจะบอกว่าเมื่ออุณหภูมิมันร้อนขึ้นนะครับเสียงมันจะสูงขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการยืดอันนี้คือความรู้ชุดที่ สร้างสรรค์ดีแต่เป็นความสร้างสรรค์ในทางที่ผิดนะครับคุณอย่าลืมว่าการแก้ไขเนี่ยคุณจะต้องยึดระบบเดิมเอาไว้ แล้วผมก็ออกคลิปหลังๆมาผมคิดว่าพวกคุณก็น่าจะตาสว่างมั่งนะครับในเรื่องของคุณจะต้องไปแก้ไขที่ต้นกำเนิดเสียงนะครับไม่ใช่ที่ระยะนะครับไม่ใช่ที่ lambda คุณต้องแก้ที่ frequency นะครับคือความถี่ นะครับผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเลยนะครับอันนี้จาก คีย์ C มาเป็น คีย์ B เห็นไหมฮะ เหมือน คุยเก๊ๆกังๆผมขอไม่เป่าเพลงก็แล้วกันนะครับ มันกระเดือกหูนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันนี้จุดด้อยของขลุ่ยสามท่อนอีกอันก็คืออะไร ได้แต่ยืดหดไม่ได้หดให้สูงขึ้นไม่ได้นะครับ คุณก็ไม่มีปัญญาแก้กันนะครับคุณก็ลวงโลกเถๆเฉยๆกันไป ผมก็จะทดสอบอะไรให้คุณดู อันนี้เอาอีกราวนึงก็กันราวนี้ก็สองหมื่นเจ็ดสองราวนี้ก็ห้าหมื่นครึ่งแสนแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือคีย์ B flat ผมก็จะหา B flat มาเป่าเหมือนกันอ่ะ อันนี้ B flat นะครับอันนี้ B flat เหมือนกัน นะครับ B flat เหมือนกันถ้าคุณยืดไปเหมือนคีย์ C เมื่อกี้มันก็จะเป็นคีย์ A แล้วก็เป็นคีย์ A ที่พิการนะครับ มันไม่จำเป็นต้องยืด นะครับ แล้วที่สำคัญมันก็ไม่จำเป็นต้องยาว เอาออกไปเลยไอ้ความรู้บ้าบอเนี่ยนะครับไอ้ความรู้ลวงโลกเนี่ยเที่ยวหลอกสมุนโอ้โหมันจะต้องเป็นตัวซอนของคีย์มันนะลูกแล้วตัวนี้ทำเป็นปิดสกอตเทปรูนี้เราเจาะใหญ่กว่าเพื่อจะให้เสียงอย่างนู้นอย่างนี้คุณพูดเองเองหมดเลยคุณไม่มีทฤษฎีคุณไม่ใช่นักวิจัยคนทำวิจัยเขาจะมีทฤษฎีอ้างอิงมีเหตุผลที่ให้น่าเชื่อถือแล้วก็ support กันนี่คุณพูดเองเลยโอ้ยคุยลืมตากน้ำค้างเอาไว้เสียงดีนะครับคุณดูนะครับ ผมจะใช้ท่อนี้แทนคุณดู นี่ของคุณนะของคุณ อันนี้ของผม อ่ะผมจำผมใส่แทน อุตส่าห์ทำมาเพื่อการนี้เลย นะครับคีย์ B flat ใช่ไหม อินโนครบเลย เห็นไหมฮะ ทำไมเหรอ ทำไมต้องยาวขนาดนี้เชียวเหรอ ฮะ คุณสร้างคุณค่าหรือว่าคุณสร้างความไม่รู้ให้คนเขาดูนะครับ ขลุ่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขลุ่ยลกโลกด้วยไม่ใช่ลวงโลกอย่างเดียวนะครับความรู้ไม่มีเลยนะครับไอ้ขลุ่ยไอ้เจาะแบบนี้แล้วต้องยาวๆต้องเป็นตัวซอนของลูกขลุ่ยผมนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวซอนตัวอะไรเลยผมเป็นอะไรก็ได้ เพราะผมใช้ความรู้ทำ ผมไม่ได้ใช้วาทกรรมทำนะครับแล้วก็ไอ้เมาส์นี่เหมือนกัน ไอ้เมาส์ลวงโลกเนี่ยเมาส์ปากนกแก้วบนเนี่ยใช่ไหมคุณจะทำย้อนยังไงก็เรื่องของคุณนะครับไม่ต้องไปย้อนนะครับเป็นเป็นแคปซูลเป็นลมอย่างนั้นเพราะว่าลมขลุ่ยมีลมเดียวคือลมที่วิ่งไปเขาเรียกว่าลมตรงนะครับ อ่ะผมทำให้ดูว่าคุณลวงโลกยังไงเองอ่ะผมมาที่ B อ่า B flat ของผม อืม อ่า สมมุตินะฮะ คุณจะปักนกแก้วไว้ตรงไหนนะครับตรงไหนก็ได้ครับเห็นไหมฮะ ตรงไหนก็ได้ครับ คุณจะมาหลอกคนทำไม ปากนกแก้วบนลวงโลก เป่าได้หมดครับฉะนั้นไอ้ปากนกแก้วบนก็เป็นเรื่องของการสร้างคุณค่า value มันขึ้นมาเพื่อจะหลอกคนเพื่อจะขายคนเพื่อให้คนตื่นเต้นที่คนไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็จะหลงเชื่อว่าปากนกแก้วบนมันงานซับซ้อนมันยากมันไม่ได้ยากเลยนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องขลุ่ยท่อนล่างนะครับไม่จำเป็นต้องยาว ขลุ่ยของคุณเนี่ยคุณคุณเปลี่ยนกระส่วนอื่นไม่ได้แล้วผมรู้ว่าเพราะคุณอายนะครับก็คงต้องยาวกันต่อไปขนาดขลุ่ยคีย์ B flat คุณยาวขนาดนี้ถ้าขลุ่ยคุณคีย์ C คีย์ F คีย์ D ผมก็คงจะถึง ถึงตะตะตุ่มนะครับนะครับภาษาคนไทยก็เรียกว่าถึงตะตุ่ม เพราะชุดความรู้ของพวกคุณมันมันมันแย่มากนะครับไม่สรรหาความรู้ที่ถูกต้อง อันนี้เราก็จะกลับมาดูว่าข้อด้อยของขลุ่ยสามท่อนผมก็ลองบอกว่า ในเมื่อคุณยืดก็เพี้ยนคุณหดก็ไม่ได้อ่ะผมก็จะกลับมาให้คุณดูง่ายๆ อันนี้ของคุณ B flat อ่ะใช้ของคุณก็แล้วกันนะท่อนล่างบอกไปแล้วนะไม่จำเป็นนะครับลวงโลก ผมก็จะมาทำ B flat อ่าอ่าเอางี้ ดูนะฮะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะของคุณปากนกแก้วบนอ่ะทำให้ดู ซึ่งมันคือ B flat อ่าหยิบผิดเราครับหยิบผิดเราขอโทษที B flat คือเรานี้ เห็นไหมอันนี้ B flat ด้วยกัน B flat ของคุณก็บอกว่าอยากจะยืดเป็น A ซึ่งให้เลิกซะนะครับยืดไม่ได้อย่าหลอกคนกันอีกเลยนะครับอย่าตะแบงลมอย่าดันลมอย่าเป่าไปหลับตาไปปิ้วโอ้ย สร้างภาพกันหน้าดูนะครับอันนี้ B flat ตรงนี้ผมจะทำให้ดูว่า นอกจาก การเปลี่ยนคีย์ที่โดยไม่ให้เสียทำอย่างไรได้บ้างอ่ะจุดเด่นของขลุ่ยผมก็คือใช้เมาส์เปลี่ยนคีย์ โดยการดูง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นเห็นเลยนะครับผมจะไปที่ขลุ่ยคีย์ B ของผม นะครับคีย์ B อ่า คีย์ B เห็นไหมฮะ นี่คีย์ B นี่คีย์ B flat แน่นอนขลุ่ยคีย์ B flat ไม่สามารถมาคีย์ B ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ขลุ่ยคุณมาคีย์ B ดูนะครับ ใครที่อยากจะทำเมาส์เปลี่ยนเสียงติดต่อได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้จดเป็นอนุไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อ อันนี้ผมยัดตรงนี้ขึ้นมา เมื่อกี้เป็น B flat ใช่ไหมครับ อันนี้คือคีย์ B ที่ผมเป่าให้ดู ดูว่าตรงกันไหม ขลุ่ย B flat ลวงโลก กลายเป็นคีย์ B แบบเทพๆ ซึ่งลำพังตัวขลุ่ยสามท่อนจะทำไม่ได้อยู่แล้ว ผมแค่ใส่เมาส์ของผมไป กลายเป็นคีย์ B ทันที เห็นไหมฮะแต่งนิดนึง ในขณะที่ขลุ่ยเราเนี่ยมันคือ B flat ดูนะครับ ถ้าผมเอาขลุ่ย B flat มาเป่า มันก็จะต่ำ แต่ถ้าผมกลับไปใส่เมาส์ของคุณ มันก็จะตรงกับ B flat เห็นไหมฮะ ฉะนั้นขลุ่ยเราเนี้ยเปลี่ยนจาก B flat นะครับ เป็น B ได้ ซึ่ง B ไปเป็น A ได้ไหม ของคุณก็คงจะยืดแล้วไปเป็น A ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าลักษณะเมาส์พิเศษที่ผมทำเนี่ย มันสามารถจะเป็นแฟลตก็ได้ จะเป็น sharp ก็ได้ ผมยกตัวอย่างให้ดู คุณจะได้เห็นเห็น อันนี้คือขลุ่ยคีย์ B อ่ะเทียบกับ B ปกติ B ด้วยกันนะครับ เห็นไหมฮะคีย์ B เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคีย์ B flat ถ้ายืดออกเป็น A อันนี้ผมจะทำคีย์ B ยืดออกไหม ผมไม่ยืดนะครับ ผมจะใช้เมาส์เปลี่ยนเสียงที่ไปทางต่ำ เมื่อกี้ผมใช้เมาส์เปลี่ยนเสียงที่ไปทางสูงคือไปทาง sharp นะครับ อันนี้เป็นคีย์ B ผมจะเปลี่ยนเป็น เป็น เป็นคีย์ B flat ผมก็ใช้เมาส์ เมาส์เปลี่ยนเสียงเมาส์ต่ำ เห็นไหมฮะ เพียงแค่คุณพกเมาส์ ให้คุณเลือกเอา สมมุติเรามีสองเมาส์เนี่ยคุณจะเอาเมาส์ที่เปลี่ยนไปทางสูงหรือจะเอาเมาส์ที่เปลี่ยนไปทางต่ำคุณเลือกได้แต่ถ้าถามคำแนะนำจากผมผมแนะนำให้เอาเมาส์ที่เปลี่ยนทางสูงจะดีกว่านะครับส่วนรายละเอียดผมจะอธิบายทีหลังว่ามันดีกว่าอย่างไรนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่าการปรับเสียงของขลุ่ยเนี่ย เลิกเถอะครับยืดหดลวงโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นขลุ่ย perfect ขลุ่ยสารพัดเอามาอ้างกันสารพัดอันนี้ผมจะพูดแค่ในสัดส่วนของเรื่องการยืดหดขลุ่ยนะครับผมยังไม่พูดประเด็นอื่นนะครับยังมีอีกเยอะนะครับพวกคุณยังยังหลงประเด็นกันอีกเยอะฉะนั้นขลุ่ยพอกันพอพอกันเสียทีสำหรับในเรื่องของการยืดหดเปลี่ยนคีย์นะครับ ขลุ่ยของคุณเนี่ยวิเศษไปเลยนะครับจาก B flat เนี่ย พอมาเป็นคีย์ B อย่างเงี้ยคุณเป็นไม่ได้อยู่แล้วให้ดู แต่ผมสามารถทำให้ขลุ่ยคุณวิเศษขึ้นมาได้ทันทีเลยเห็นไหมฮะ เป็นคีย์ B เลย ซึ่งลำพังแล้วขลุ่ยคุณเป็นไม่ได้อยู่แล้ว นะเป็นคีย์ B ไปแล้ว เห็นไหมฮะ อยากชอบปากนกแก้วบนใช่ไหมอ่าหมุนไปเลย อ่าหมุนบน อ่าบนยังเห็นไหมฮะ จะปากนกแก้วบนหรือปากนกแก้วล่างได้หมดครับ อืม นะครับเป่าได้หมดทุกอย่างอ่ะผมก็บอกอันล่างไม่จำเป็นอีกเอาออกไปเลย อ่ะทิ้งไปเลย สวมอันนี้ อืมเป็นไง ขลุ่ยสามท่อนกลายเป็นขลุ่ยพิการไปแล้ว ผมคิดประดิษฐ์ขึ้นมาก็มีไอ้พวกสมุนโง่ๆไอ้เจ๊ขายคอมก็บอกโอ้ยประหยัดต้นทุนคือตัวเองไม่มีมันสมองคิดแบบเขาก็อย่ามากระแนะกระแหนแล้วก็อย่าไปสร้างสร้างภาพความดีเป็นคนดีในสังคมนะครับหลักฐานมันประจักษ์เนี่ยก็เป็นคีย์บีเหมือนเดิม ไม่เห็นต้องยาวเลย นะครับ ชัดเจนนะครับเรื่องขลุ่ยสามท่อนยืดหด ได้แต่เพี้ยนคำว่าเพี้ยนก็คือไม่ได้อย่าทำแล้วก็อย่าหลอกคนฉะนั้นจะสู้ขลุ่ยปรับลักษณะขลุ่ยที่ผมทำไม่ได้ก็คือขลุ่ยผมสามารถปรับสูงได้ปรับต่ำได้ผมจะไม่พูดเรื่องอุณหภูมินะอีกประเด็นหนึ่งนะครับฉะนั้นความยาวขลุ่ย ไปศึกษามานะครับ ไม่จำเป็นต้องยาวแบบ โชว์โชว์โง่ โชว์โง่นะครับไอ้ขลุ่ยที่เจาะแบบนี้คือขลุ่ยโชว์โง่ทั้งนั้นนะครับ ยาวไร้สาระ ปากนกแก้วบนก็ไม่ต้องไปสร้างวาทกรรมหลอกคนให้มากมาย นะครับแวะข้ามอีกนะครับฉะนั้นผมก็จะเทียบให้ดูง่ายๆว่าโดยบางทีโดยพื้นฐานแล้วขลุ่ยของคุณเองเนี่ย พอคุณเซตที่มันไม่มีระบบมาตรฐานที่ถูกต้องเนี่ย ระบบเสียงคุณก็จะไม่ใช่ อ่ะผม test กับ อ่ะคีย์ C ของคุณก็แล้วกัน คีย์ C ของคุณให้ตรงกับคีย์ C ของผมอ่ะวัดกันตรงๆเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผมจะเป่าสลาทีนี่นะฮะ เสียงล้นหมดเลย ซึ่งคนใกล้ชิดทางคุณเขาก็มาบอกแล้วว่าขลุ่ยเจ้าเนี้ยคือเจาะไม่ได้มาตรฐานเสียงล้นมีปัญหาเรื่องเสียงสูง แต่ผมผมชอบเจ้านี้อยู่อย่างหนึ่งนะเขาจะมีพวกบรรดาสมุนสอพอสร้างเรื่องเท็จอวยกันน่าดูนะครับอวยกันในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ว่าขลุ่ยครูอย่างนู้นขลุ่ยดีอย่างนี้ขลุ่ยเลอเลิศผมมาพูดมากเพราะผมอิจฉาผมขายไม่ได้ ผมไม่จำเป็นจะต้องมาบอกคุณว่าผมขายได้หรือไม่ได้นะครับลูกค้าผมเต็มเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับมีทั้งศาสตราจารย์ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ทางดนตรีทั้งนั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาอวดรวยนะครับ อันนี้ก็ชัดแล้วนะครับว่าโดยเฉพาะแค่มาตรฐานอย่างเดียวของคุณก็ยังใช้ไม่ได้ฉะนั้นก็อย่าไปยืดอย่าไปหดอย่าไปหลอกลวงคน วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเนาะ ขลุ่ยสามท่อนลวงโลก เลิกกันเถอะครับนะครับเลิกลวงโลกแล้วก็ ถ้าอยากจะทำสามท่อนทำไปเถอะครับผมไม่ว่า แล้วก็อย่าไปใช้คำว่าปรับตามอุณหภูมิเพราะคุณก็ยังลวงโลกอยู่ดีเพราะเดี๋ยวขลุ่ยปรับอุณหภูมิผมออกมาพวกคุณก็หงายเก๋งอีก คุณอยากจะมีความรู้อยากจะศึกษาอะไรนะครับถามผมได้นะครับผมไม่หวง แต่พวกคุณอย่าไปอวด อย่าไปอวดและอย่าใส่ร้ายนิสัยที่คุณแย่มากคือใส่ร้ายและพูดโกหกกัน เออและอีกเรื่องหนึ่งไหนๆพูดถึงตรงนี้นะ ไอ้เจ้าสำนักเนี่ยครับแม้กระทั่งไอ้ไอ้ทางโคราชก็ไปเอออวยโอ้ได้สิทธิบัตรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วสุดท้ายก็ไปพูดกับคนอื่นว่าสิทธิบัตรตัวเองจดได้แล้วแต่มีคนไปยับยั้งสิทธิบัตรโอ้โหเหมือนมีมีผู้มีบารมีไปพูดกับพี่ปุ้มมั้งขออนุญาตเอ่ยหน่อยพี่ปุ้มผมก็รู้จัก คือพูดเหมือนตัวตัวเองได้แล้วแต่ผมเนี่ยไปยับยั้งสิทธิบัตร คุณจะโกหกลวงโลกกันไปขนาดไหนที่คุณโดนฟ้องแล้วเขาไม่ฟ้องคุณผมก็บอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเขาตั้งข้อหาคุณผิดเขาตั้งข้อหาว่าคุณละเมิดแต่คุณไม่ได้ละเมิดแค่คุณหลอกลวงคุณลวงโลก เขาก็เลยไม่ฟ้องแหมทำเป็นคนบริสุทธิ์กันใหญ่นะครับเพราะตอนนี้ผมเรียนกฎหมายเยอะด้วยนะครับแล้วคุณก็จะไปสร้างเรื่องต่อว่าคุณได้แล้วแล้วผมไปยับยั้งผมมีสิทธิ์อะไรไปยับยั้งสิทธิบัตรคุณเขาให้คุณมาชี้แจงคุณไม่มาเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณมาคุณก็ตาย คุณก็ยังโกหกกันกลุ่มนี้คือกลุ่มโกหกจริงๆนะผมอาจจะตั้งชื่อว่ากลุ่มโกหก ขลุ่ยสามท่อนลวงโลกด้วยก็ได้นะครับแต่ละคนดูไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะครับ ไอ้เจ๊กขายคอมไอ้เจ๊กดำไอ้ไอ้ทีนงทีนิมนั่นน่ะคุณไปดูนะครับในโปรไฟล์นะครับพวกนี้ลวงโลกทั้งนั้น ลวงโลกสร้างแต่เรื่องโกหก ขอให้เชื่อเลยอะไรที่มันพูดถึงผมกันนะครับบอกเลยว่ามันโกหกหมดแน่จริงให้มันพูดตรงๆเอาหลักฐานมาด้วยผมทำอะไรผมมีหลักฐาน นะครับ ฉะนั้นผมเปิดคลิปนี้มาเพื่อให้ทุกคนตาสว่างเรื่องกลุ่มขลุ่ยลวงโลกแล้วมันก็จะลวงโลกกันต่อไป ตอนนี้ไอ้เจ้าสำนักก็ไปทำเมาส์ ผมก็แจ้งไปทางต้นสังกัดเขาก็แอบดูอยู่นะครับเขาจะดำเนินคดีกับมันในการไปลอกเลียนแบบเมาส์เขานะครับผมบอกเลย เพราะคุณเนี่ยมันคิดอะไรไม่เป็นหรอกครับเก่งแต่เรื่องลอกลวง หลอกลวงลอกแบบเลียนแบบขลุ่ยไร้ดากก็ไปลอกแบบเมาส์แบบอะไรที่มันอวกาศอากาศก็ไปลอกแบบเขามาแล้วก็มาหลอกคนที่คนเขาไม่รู้เพราะตัวเองคิดว่าตัวเองบ้านตัวเองมีอินเทอร์เน็ตคนเดียว อย่าทำนะครับเลิก ถ้าต่างคนต่างทำคุณก็ทำของคุณผมก็ทำของผมเราไม่ยุ่งกันพูดง่ายๆเลยว่าเราไม่เสือกกันเนี่ยก็ได้ แต่คุณอย่ามาเสือกกับผมผมไม่ใช่คนดีที่จะให้คุณมาใส่ร้ายผมผมสู้ด้วยหลักการและข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ใช่นักเลงผมไม่ใช่อันธพาล ถ้าทุกคนมาดูคลิปนี้จะต้องเข้าใจนะครับผมเป็นนักดนตรีนักวิชาการที่มีทั้งประสบการณ์และวิชาการ อยู่ตลอดผมหาความรู้อยู่ตลอดและเป็นความรู้ที่ต้องตกผลึกนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอคลิปนี้ก็น่าจะชัดเจนกับขลุ่ยสามท่อนลวงโลกนะครับถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจหรือยังสงสัยในประเด็นไหนโทรติดต่อผมได้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์ผมหาไม่ยากหรอกครับหรือติดต่อมานะครับหรือใครมีขลุ่ยสามท่อนลวงโลกแบบนี้ อยากจะมาปรับปรุงแก้ไขผมยินดีทำให้แต่ผมมีค่าใช้จ่ายเพราะคุณสามารถซื้อขลุ่ยได้ราคา สองสาม หมื่น ผมจะทำขลุ่ยอันเนี้ยให้เป็นขลุ่ยที่มีมาตรฐาน Innotation และสามารถปรับคีย์ได้อย่างถูกต้องฉะนั้นใครมีขลุ่ยสามท่อนลวงโลกติดต่อผมมาถ้าอยากจะทำให้มาตรฐานแต่ไม่ต้องไปติดต่อเจ้าสำนักครับเพราะว่าเขาไม่มีความสามารถเขามีแต่ขี้โม้ อวดโม้อวดคุยอวดใส่ร้ายนะครับสำหรับตรงนี้คลิปวันนี้ก็จบอวสานขลุ่ยสามท่อนลวงโลกไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ